ดีค่ะ
เลยครับ
ค่ะ
จุดรั่วอยู่ตรงนี้นะครับลองฟังเสียงดู
เพราะว่า ดูว่าถ้าเกิดว่ามันมีการ
อืม
หักออกมา
ค่ะ
เฮ้ยทำงานช้า
อ๋อมีการเปลี่ยนกันเนี่ยเดี๋ยวแขกไปหาให้มีอยู่แขกเก็บไว้อยู่เดี๋ยวแขก
คือต้องไปเอามา ต้องพับหลังก็เลยไปเอา
เรามาลองเจาะกระดูกครับ
เดี๋ยวไปแป๊บนึง
จุดที่เขาโค้งอ่ะจุดไหนอ่ะ
ข้างใต้ท่อน้ำทิ้งครับ
ใต้ท่อน้ำทิ้งอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ สามทางรั่ว
สามทาง
ฝนปิดเลย อันนี้คือจุดที่รั่วนะครับ สามทางสองฝั่งเลย รอ45ในตำนาน อันนี้ต่อใหม่ครับ หลังจากซ่อมจุดนี้ไปแล้วนะครับ ปั๊มยังทำงานอยู่ประมาณ3 นาทีกว่าก็เลย เดินลอยครับ เฉพาะครัว เดินลอยเฉพาะครัวครับอันนี้ก๊อกซิงค์ ขึ้นชั้นบน